ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับ ช่วงนี้ครับเราติดตามนะครับวิเคราะห์สถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาในมิติต่างๆนะครับ รอบนี้ต่างจากรอบที่ผ่านมาอย่างไรนะครับ เราจะเห็นว่ามีการกระทบกระทั่งบริเวณชายแดนเนี่ยต่อเนื่องกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ครั้งนี้มีความแตกต่างจากรอบที่ผ่านมาอย่างไร การตอบโต้ทางทหารเนี่ยมันได้สัดได้ส่วนไหมรวมถึงการทูตการเจรจายังคุยกันได้หรือเปล่านะครับระหว่างไทยและกัมพูชานะฮะพูดคุยในประเด็นนี้ครับกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน วัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปานิสราครับคุณทรงพลครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะสถานการณ์ความตึงเครียดในครั้งนี้ต่างจากรอบที่ผ่านๆมาอย่างไรบ้างคะ
ครั้งนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากกว่า5วันของครั้งที่แล้วพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ครับ
6สัปดาห์ที่ผ่านมาความตึงเครียด ได้สะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถึงจุดที่ปะทุที่เราเห็นเมื่อวานซืนนี้นะครับ6สัปดาห์ที่แล้วทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งประธานหมุนเวียนอาเซียน มาเลเซียก็มีความหวังว่าความตึงเครียดจะไม่ได้ไต่ระดับกลับมาสู่ การเผชิญหน้ากันอีกแต่ก็ ค่อนข้างที่จะ ผิดหวังนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
มองว่า ข้อตกลงสันติภาพก็ล้มเหลวนะครับเพราะว่า ปัญหาพื้นฐาน ไม่ได้มีการแก้ไขนะครับ แล้วก็มีการเสริมกำลังเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเผชิญหน้ากัน นะครับนอกจากนี้หลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่ายังมีแรงจูงใจ ทางการเมืองนะครับของบางฝ่ายนะครับที่ทำให้มีการตัดสินใจนะครับที่จะเผชิญหน้ากันโดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชานะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็แน่นอนนะครับเวทีนานาชาติที่ผ่านมาในรอบหลายวันก็เห็นได้ชัดว่ากัมพูชาเริ่มเพลียงพล้ำมากขึ้นนะครับทั้งหมดเหล่านี้ ก็น่าจะเป็นปัจจัยหลายปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการเผชิญหน้ากันมากขึ้นนะครับที่สำคัญในพื้นที่ นับตั้งแต่มีการ ระงับข้อตกลง สันติภาพนะครับก็มีการ ดำเนินการในการเสริมกำลังเข้าไปนะครับแล้วก็มีการ พยายามจัดระเบียบตามแนวชายแดนโดยเฉพาะของฝั่งไทยนะครับมีการปรับปรุง นะครับภูมิประเทศมีการเข้าไปจัดระเบียบ ต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้กัมพูชาไม่พอใจอย่างที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้น ในภาพรวมก็ถือว่าสถานการณ์ ปะทุขึ้นมาแล้วก็กำลังไต่ระดับขึ้นมานะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วเราได้เห็นการปฏิบัติการทางการทหารอย่างที่ มีรายงานข่าวไปแล้วนะครับว่าก็ยังต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็นานาชาติก็เริ่มมีปฏิกิริยา นะครับพร้อมที่จะเข้ามาแทรกแซงนะครับไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าสมาชิกอาเซียนและอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ค่อนข้างต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เหล่านี้ให้ดีแล้วก็จะต้องดูว่าการดำรงความมุ่งหมายในการลด ภัยคุกคามของทางฝ่ายกองทัพไทยจะได้ผลอย่างรวดเร็วตามที่ได้วางแผนไว้หรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีความยืดเยื้อต่างๆก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมนะครับของความ ปลอดภัยแล้วก็ของเศรษฐกิจของประเทศได้เหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเรื่องของการตอบโต้ทางการทหารแล้วครับมีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันบอกว่ากัมพูชาเนี่ยยิงใส่เราเราส่ง F-16 เนี่ยไปทิ้งระเบิดบ้านเขาเนี่ยมันได้สัดได้ส่วนไหมฮะรุนแรงไปหรือเปล่าครับตรงนี้จะโดน ชาวโลกเนี่ยเขาต่อว่าหรือเปล่าครับอาจารย์ฮะ
ครับครับ ขณะนี้เนื่องจากว่าในความเป็นจริงอยู่ในสภาวะสงครามนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การโต้ตอบอย่างเป็นสัดเป็นส่วนกันก็อาจจะเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยในเรื่องของการป้องกันตนเอง ในเรื่องของการตัดตอนภัยคุกคามที่จะมีผลต่อ คนไทยหรือว่าบ้านเมืองของเรานะครับเพราะฉะนั้นการทิ้งระเบิดที่ฐานปฏิบัติการโดยเฉพาะฐานที่มีอาวุธนะครับวิถีโค้งอาวุธปล่อยระยะยาวนะครับอย่างเช่นจรวดหลายลำกล้องก็เป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางการทหารในสภาวะสงครามซึ่งอยู่ในกติกาอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
แน่นอนการวิพากษ์วิจารณ์กันการพาดหัวของสื่อต่างประเทศ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการทิ้งระเบิดของเครื่องบิน ขับไล่สมรรถนะสูงต่อประเทศขนาดเล็กที่ไม่มีระบบการต่อสู้อากาศยาน มากนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเป็นที่สนใจนะครับแล้วก็หลายฝ่าย นะครับถ้ามองอย่างผิวเผินก็อาจจะคิดว่าไม่ได้สัดส่วนนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ก็ต้องมีการอธิบายอย่างชัดเจนนะครับมากขึ้นนะครับทั้งที่ ฝ่ายกองทัพไทยก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าเป็น วัตถุประสงค์ในการลดภัยคุกคามนะครับทำให้ สภาวะคุกคามหรือภัยสิ้นสภาพไปทางการทหารนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คงต้องอธิบายเพิ่มขึ้นนะครับ ว่าการปฏิบัติการเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใน กรอบของการลุกลานนะครับหรือว่าการยึดครองดินแดนเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากดินแดนเดิมที่เราครอบครองไว้แล้วกัมพูชาเข้ามานะครับยึดครองไว้นะครับเราจะเห็นปฏิบัติการในลักษณะแบบนี้อีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสถาปนานะครับการควบคุมพื้นที่ที่เราเคยสูญเสียไปนะครับตามแนว พื้นที่ทางการทหารหรือว่า ตามเนิน ทางยุทธการต่างๆนะครับที่เป็นจุดสูงข่มหรือว่าเป็นจุดที่กัมพูชามาวางกำลังไว้เพื่อคุกคามเรานะครับเราเห็นปฏิบัติการเหล่านี้ไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีผลต่อการควบคุมบริเวณปราสาท ในเชิงประวัติศาสตร์อีกนะครับ 2-3 พื้นที่นะครับแล้วก็การปฏิบัติการ ผลักดันการ เข้ามายึดครองพื้นที่ของบางพื้นที่บางหมู่บ้านนะครับบางตำบลขณะนี้ก็ อยู่ในช่วงการดำเนินการแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็ถือว่า นะครับอาจจะต้องอธิบายเพิ่มขึ้นครับกับนานาชาติครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับแบบนี้เนี่ยกัมพูชาเขาจะใช้เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นจุดที่จะมากล่าวหาไทยได้ไหมครับว่าอันนี้เขาถูกกระทำจากประเทศที่มียุทโธปกรณ์ทางทหารสูงกว่าหรือว่าถูกรังแกโดยประเทศใหญ่ฮะเราทำยังไงดีครับตรงนี้เราเข้าทางเขาหรือเปล่าฮะ
ครับ ใช่ครับกัมพูชาดำเนินการในลักษณะนี้อยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนื่องจากว่าเราได้มีการชี้แจงล่วงหน้าพอสมควรนะครับกับทูตานุทูต
ครับ
กับบรรดาทูตทหารกับบรรดาสมาชิกของอาเซียนแล้วก็สมาชิกของสหประชาชาติก็ทำให้ ความน่าเชื่อถือของกัมพูชาลดน้อยลงถึงแม้ว่าการเมืองระหว่างประเทศในปัจจุบันจะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย
ครับ
ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็การเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของบางประเทศก็ชัดเจนโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงหลักฐานหรือข้อเท็จจริงแต่ว่าในภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าทางการทูตของเราได้ พื้นที่ใหม่ๆในการพูดคุยในการ เจรจาในการกดดันหรือว่าในการโน้มน้าวชักจูงให้นานาชาติเห็น ว่ากัมพูชาทำผิดกติกาสากลเหล่านี้นะครับเช่นการประชุมของกลุ่มอนุสัญญาออตตาวา
ครับ ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการห้ามใช้ทุ่นระเบิดแล้วก็ สามารถที่จะชี้แจงเปิดหลักฐานสมัยใหม่อย่างเช่นคลิปวิดีโอในเรื่องการประกอบทุ่นระเบิดให้กับนานาชาติได้รับทราบเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
นำมาสู่การผลักดันให้มีการตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าความซับซ้อนของเวทีนานาชาติก็คือ มีการตรวจสอบมีการย้อนแย้งมีการ นะครับดำเนินการในการที่จะ ชะลอ การดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอนะครับ จากฝ่ายตรงกันข้ามที่แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเพราะฉะนั้น แนวโน้มที่จะ ทำให้เกิดแรงกดดันโดยตรงอย่างชัดเจนอาจจะมีไม่มากแต่อย่างน้อย พื้นที่เหล่านี้ก็ทำให้กัมพูชาเป็นกังวลและเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กัมพูชาต้องการที่จะเบี่ยงเบนประเด็น
ครับ
นะครับมาสู่การปะทะกันตามแนวชายแดนอย่างที่เห็นครับ
ครับอาจารย์ครับ ชาวโลกประชาคมโลกทราบไหมฮะว่ากัมพูชากำลังใช้มุกเก่าๆมุกเดิมๆอยู่ฮะ
ครับบางส่วนก็ทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่พอใจอย่างที่เราเห็นสมาชิกอาเซียนบางประเทศก็ได้ให้ความเห็น ค่อนข้างชัดเจนในแนวนี้นะครับว่า กัมพูชาไม่ได้ทำตามกติกาสากลไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบพิธีทางการทูตแล้วก็มีพฤติกรรมที่ย้อนแย้ง ประเทศที่สำคัญ หลายประเทศในอาเซียนซึ่งเห็นเรื่องนี้ก็ได้ทยอยออกมาให้ความเห็นบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
สิ่งที่ต้องผลักดันให้เกิดขึ้นมากก็ขึ้นกว่านี้ก็คือว่าประธานหมุนเวียนนะครับประเทศใหม่ก็คือฟิลิปปินส์ซึ่งรับตำแหน่งไปแล้ว เมื่อเดือนที่แล้วนะครับในการประชุมสุดยอดอาเซียนแต่ว่าจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่จริงๆวันที่1 มกราคมนะครับซึ่งในอดีตฟิลิปปินส์ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมต่างๆของกัมพูชาอยู่แล้วหากว่า ประธาน คนใหม่ นะครับของอาเซียนจะได้เข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้เร็วขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดผลดีนะครับเพราะมีการตั้งข้อสังเกตกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาอาเซียนสูญเสียความเป็นกลางสูญเสียจุดยืน จะนะครับที่เป็นศูนย์กลางนะครับไปให้กับมหาอำนาจแล้วก็มี ลักษณะที่เบี่ยงเบนหรือว่าไม่สมดุลในหลายเรื่องในกรณี ไทยกัมพูชาอยู่แล้วนะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิชาการของหลายฝ่ายแม้แต่ของประเทศที่เป็นประธานหมุนเวียนอาเซียนเองก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เรายังมีงาน ต้องทำเพื่ออธิบายนะครับข้อเท็จจริงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ กัมพูชาก็จะพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นเหล่านี้เป็นระยะระยะนะครับแต่ที่สุดแล้ว อย่างที่ กระทรวงต่างประเทศไทยได้ยืนยันไปว่าเป็นเรื่องที่ไทยกับกัมพูชาต้องหันกลับมาพูดคุยกัน
ครับ
หลังจากนี้ถ้ากัมพูชาเข้าใจถึงเงื่อนไขแล้วก็ ภัยคุกคามหรืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตนเองนะครับ แล้วก็แน่นอนเวลาที่เราจะต้องผลักดันให้กัมพูชากลับมาทำงานร่วมกับเราก็มีไม่มากนะครับขณะนี้
ครับ
หลายประเทศก็คาดหวังว่ามหาอำนาจจะเข้ามา แทรกแซงแล้วก็ไกล่เกลี่ยอีกครับ
ครับอาจารย์ครับการทูตการเจรจาเนี่ย ไทยกัมพูชาเรายังคุยกันได้ไหมครับต้องทำยังไงต่อไปฮะการเดินเรื่องของการทูตการเจรจาอาจารย์
ครับที่จริงก็ยัง ถือว่า สำคัญอยู่นะครับแม้ว่า
ค่ะ
สถานการณ์การรบ นะครับเกิดสภาวะสงครามแต่ว่าในความเป็นจริงการทูตก็เดินคู่ขนานกันไปอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะลดระดับ อย่างเป็นทางการลงเป็นไม่เป็นทางการให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ช่องทางพิเศษนะครับเพื่อที่จะสื่อสารกันเช่นเดียวกับทางการทหารนะครับก็ยังมีช่องทางพิเศษที่จะสื่อสารกันในยามที่ต้องเผชิญหน้ากันนะครับแต่ว่า เวทีทางการทูตก็ควรจะแยกออกไปจากเวทีทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับที่จะเข้มข้นกว่าแล้วก็มีความชัดเจนกว่าจะเห็นได้ชัดว่าสื่อต่างประเทศเวลา พาดหัวข่าวก็จะยึดโยงเอาบทบาทหรือถ้อยแถลงของฝ่ายการเมือง ซึ่งเขาถือว่ามาจากประชาชนโดยเฉพาะมาจากการเลือกตั้งเป็นหลักนะครับส่วนฝ่ายการต่างประเทศการใช้ภาษาทางการทูตก็ดี ความซับซ้อนจะต้องรักษาท่าทีก็ดีความเป็นกลางก็ดีหรือไม่ก่อศัตรูเพิ่มก็ดีก็ทำให้การสื่อสารในเชิงการทูตนะครับโดยตรงต่อสาธารณะโดยเฉพาะผ่านสื่อสาธารณะผ่านสื่อต่างประเทศจะยากลำบากพอสมควรนะครับและอาจจะได้ รับข้อมูลข่าวสารไม่ตรงหรือถูกบิดเบือนเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วในสภาวะแบบนี้ การสื่อสารโดยตรงของทางการเมืองก็จะสำคัญที่สุดนะครับเพิ่มเติมจากการสื่อสารทางการทูตทางการสื่อสารทางการทหารที่ทำกันอยู่แล้วนะครับรัฐบาลจะต้องสื่อสารให้ชัดว่าการปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยนะครับเป็นไปเพื่อป้องกันอธิปไตยดินแดนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องย้ำอยู่เสมอนะครับว่าจะไม่เกินขอบเขตจะทำกติกาสากลจะคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนคนไทยแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยสร้างสันติภาพสันติสุขกับกัมพูชาเมื่อกัมพูชาพร้อมและเข้ามาสู่กติกาสากลนะครับการย้ำเตือนแบบนี้ของฝ่ายการเมืองก็จะได้รับการถ่ายทอดโดยสื่อต่างประเทศมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับในรอบหลายวัน สื่อระหว่างประเทศก็จะถ่ายทอดปฏิบัติการทางการทหารเป็นหลักนะครับแล้วก็มองว่า เราได้ใช้ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่านะครับอย่างที่คุณทรงพลได้ตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็ทำให้ ไม่เกิดความสมดุลเท่าไหร่นักในการติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างคร่าวๆหรือกว้างๆของคนทั่วไปนะครับในระบบสากลครับ
ค่ะอาจารย์คะหนทางที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยอาจารย์มองว่าเราควรจะมีแนวทางอย่างไรที่จะทำให้นำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนคะ
ครับคุณปณิสราครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ในการพาดหัวข่าวของต่างประเทศตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเขาระบุว่าสันติภาพ ที่เราได้ตกลงกันเมื่อ6 สัปดาห์ที่ผ่านมาเปราะบางเกินไปเพราะว่าไม่ได้เข้าถึงปัญหาสำคัญในเรื่องพรมแดนในเรื่องการใช้แผนที่ที่ไม่เป็นธรรม
ค่ะ
ที่มาจากอาณานิคมเก่านะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุหลักอย่างหนึ่งนะครับที่เราอาจจะต้องหาทางแก้ไขให้เร็วขึ้นนะครับการ พูดคุยกันนะครับใน ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ สามารถที่จะพูดคุยกันในเรื่องของดินแดนในเรื่องของการจัดทำหลักเขตแดนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ยุติลงอย่างชัดเจนนอกเหนือจากการทำให้ ไทยคุกคามทางการทหารหมดไปหรือลดระดับลงไปให้มากที่สุดแล้วก็คงจะต้องเริ่มคุยกันถึงเรื่องในอนาคตว่าจะ ปรับแนวทางในการเจรจาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดินแดนหลักหมุดเขตแดนอย่างไรนะครับแต่ว่าขณะนี้จะยากที่สุดเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่มีการใช้กำลังมีการจัดระเบียบ ตามแนวชายแดนมีการปะทะกันนะครับแล้วก็มีการโต้ตอบกันไปกันมารายวันนะครับแต่สุดท้ายแล้วใช่ครับ สันติภาพ ที่ยั่งยืนถาวรก็คงจะต้องมาจากการจัดระเบียบชายแดนให้ชัดเจนขึ้นนะครับความเข้าใจอันดีระหว่างฝ่ายการเมืองของทั้งสองประเทศแล้วก็การสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่าย ที่เป็นผู้บริหารประเทศโดยประชาชนนะครับ ให้ชัดเจนว่าไม่ต้องการนะครับความรุนแรงต้องการสันติภาพแล้วต้องการการเจรจาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งขณะนี้เงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นักนะครับคุณปณิสราครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศนะครับวิเคราะห์สถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชานะครับอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะฮะในมิติต่างๆที่อาจารย์ได้วิเคราะห์ออกมานะครับ